แนะนำปุ๋ยสูตรเร่งโตใส่แล้ว ต้นทุเรียนโตไว สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะผมจะมาแนะนำนะครับสูตรปุ๋ยนะครับเร่งโตนะครับที่เอามาใช้กับต้นทุเรียนครับซึ่งจะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย โตเร็วนะครับแล้วก็ช่วยให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยแตกยอดอย่างสม่ำเสมอทำให้ใบของทุเรียนเราเนี่ย ทั้งใหญ่แล้วก็เขียวเข้มมันวาวนะครับเนาะโดยปุ๋ยที่ผมจะเอามาแนะนำเนี่ยมีอยู่ด้วยกันอยู่2สูตรที่ผมเอามาใช้กับต้นทุเรียนของผมเองนะครับก็จะมีนี่เลยนะครับ ปุ๋ยสูตร 633 เป็นปุ๋ย อินทรีย์เคมีนะครับจะเป็นเม็ดสีดำๆแบบนี้นะครับส่วนอีกอันนึงจะเป็นปุ๋ย สูตร 2577 นะครับ จะเป็นปุ๋ยเคมีล้วนนะครับทีนี้นะครับทำไมผมต้องเอา2อันนี้มาใช้ ร่วมกันนะครับกับต้นทุเรียนนะครับ เดี๋ยวมาฟังกันนะครับผมจะบอกเลยแล้วกันเนาะบอกประโยชน์มันก่อนแล้วกันแล้วทำไมผมถึงต้องเอามาใช้นะประโยชน์ก่อนประโยชน์ของปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับอย่างที่บอกเนาะปุ๋ยอินทรีย์เคมีมันบอก ตรงตัวของมันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นอินทรีย์เคมีดังนั้นคำว่าอินทรีย์เคมีเนี่ยมันจะต้องมีทั้ง อินทรีย์และเคมีอยู่ในนี้ใช่ไหมครับดังนั้นปุ๋ยชนิดนี้เนี่ยมันจะดีกับต้นทุเรียนตั้งแต่ต้นทุเรียนปลูกใหม่นะครับต้นทุเรียนเล็กไปถึง จนถึงต้นทุเรียนโตเลยนะครับเนาะเมื่อเราใส่ให้กับต้นทุเรียนของเราใช่ไหมปุ๋ยอินทรีย์เคมีเนี่ย มันจะช่วยในเรื่องของการปรับโครงสร้างดินนะครับ เราแก้ปัญหาในเรื่อง ความเป็นกรดเป็นด่างของดินได้นะครับนะอันนี้ช่วยได้นะครับนี่เลยประโยชน์ของมันข้อที่1นะครับข้อที่2นะครับมันจะช่วยในเรื่องของการทำให้ปุ๋ยเนี่ยค่อยๆละลายนะครับอย่างช้าๆนะครับ มันจะไม่ละลายทันทีแล้วหมด ภายใน7วันเนี่ยไม่ใช่นะปุ๋ยอินทรีย์เคมีจะใช้เวลาละลายกว่าจะหมดเนี่ยก็ประมาณไม่ต่ำกว่า15วันเลยหากเราใส่ไปนะครับเนาะมันจึงทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยเนาะ รากทุเรียนของเราเนี่ย ดึงเอาธาตุอาหารไปใช้ได้อยู่ทุกวันนั่นเองนะครับนะในข้อดีของมันนะข้อดีข้อที่3ก็คือ เขาเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับเนาะ ดินจะเสื่อมสภาพ ช้าลงมากๆเลยหากเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีอยู่เป็นประจำนะครับเนาะนี่ข้อดีข้อที่3นะครับมันมีข้อดีอีกมากมายเลยนะแต่หลักๆเนี่ย3ข้อนี้นะครับก่อนเป็นข้อหลักๆเลยที่ผม เอามาใช้เนาะเพราะ3ข้อนี้แหละต่อไปประโยชน์ของปุ๋ยเคมีล้วนนะครับเนาะประโยชน์ของปุ๋ยเคมีล้วนทำไมผมถึงต้องมาใช้นะ ปุ๋ยเคมีล้วนสูตร 2577 เนี่ย ข้อดีของมันก็คือว่า มีธาตุอาหารที่สูงนะครับครบเลยทั้ง3ตัวเนาะ ธาตุอาหารที่สูงครบเลยแล้วก็พืชเอาไปใช้ได้ทันทีนะครับเนาะและละลายไวนะครับละลายไวดังนั้นอันนี้ละลายช้าอันนี้ละลายไวเมื่อเราผสมเอาไปใช้พร้อมกันใช่ไหมครับ พืชจะดึงเอาธาตุอาหารของปุ๋ย เคมีสูตร 25-7 เนี่ยไปใช้ได้ทันทีก่อนเลยเนาะมันมีธาตุอาหารที่สูงเอาไปใช้ได้ก่อนเลย เมื่อเอาไปใช้กักเก็บได้เต็มที่แล้วทีนี้แหละหลังจากนี้เป็นต้นไปใช่ไหมมันก็จะดึงเอาธาตุอาหารของปุ๋ย อินทรีย์เคมีเนี่ย ตามไปใช้อย่างช้าๆใช่ไหมเมื่ออันนี้หมดมันก็จะได้จากอันนี้ต่อนะครับเนาะอีกประมาณ15วันเนี่ยได้จากนี้ต่อดังนั้นก็เมื่อครบ1เดือนเนี่ยเราก็กลับมาใส่ใหม่อย่างเงี้ยนะหรือ20วัน25วันมาใส่ใหม่มันก็จะประจวบเหมาะพอดีกับที่ต้นไม้ ได้ธาตุอาหารไปใช้อย่างครบถ้วนนั่นเองนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็คือประโยชน์และที่มาที่ไปกันทำไมผมถึงใช้2อันนี้ทีนี้มาดูวิธีการใช้กัน เนาะผมเตรียมไว้แล้วนะอัตราส่วนก่อนเนาะหากจะใช้ปุ๋ย2สูตรนี้แบบผมนะก็ต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมี1ถ้วยแบบนี้เนาะปุ๋ยเคมี1ถ้วยแบบนี้แต่จริงๆแล้วอัตราส่วนของมันก็คือ ควรใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ2ถ้วยต่อ ปุ๋ยเคมี1ถ้วยแบบนี้นะผมใส่ไปแล้ว1ถ้วยในนี้เนาะใส่ไปแล้วนะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีใส่ไปแล้ว1ถ้วยนะครับทีนี้ผม จะใส่ปุ๋ยเคมีนี้เข้าไป1ถ้วย อย่างนี้นะครับแล้วก็จะใส่ปุ๋ย อินทรีย์เคมีอย่างนี้อีก1ถ้วยก็ อัตราส่วนก็คือเอาง่ายๆก็คือปุ๋ยอินทรีย์เคมี2ถ้วยแล้วก็ปุ๋ย เคมีสูตร 25-7 อีก1ถ้วยนะครับทีนี้ก็ผสมคลุกเคล้าเข้ากัน หลังจากนั้นผมจะใส่ให้ดูด้วย เนาะใส่ให้ดูด้วยนะครับเรามาดูกัน เนาะว่าผมใส่แบบไหนยังไง แล้วก็ดูต้นทุเรียนผมไปด้วยเนาะว่าเป็นยังไง ท่านผู้ชมจะได้เห็นเลยว่าสูตรปุ๋ยของผม มัน work ไหมถ้าท่านผู้ชมจะเอาไปใช้กัน นะครับโอเคเรียบร้อยคลุกเคล้าเข้ากันแค่นี้มันก็จะได้เป็นแบบนี้เห็นไหม ทั้งปุ๋ยอินทรีย์เคมีและปุ๋ยเคมีเนี่ยอยู่ในเนื้อเดียวกันละนะครับเมื่อเราใส่ไปมันก็จะมีทั้งปุ๋ยอินทรีย์เคมีและปุ๋ยเคมีนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเด็ดที่ผมใช้มาตลอดแล้วนะตอนนี้ทีนี้ใส่เลยท่านผู้ชม วิธีการใส่ของผมก็คือใส่รอบ ทรงพุ่มนะครับเป็นหลักอย่างนี้เลย นะผมจะใส่แบบนี้ รอบทรงพุ่มคือรอบบริเวณปลายใบนะครับให้ทั่ว นะครับเนี่ย ใส่ไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับเมื่อเราใส่รอบเสร็จแล้วเราก็จะโรยเข้าไปในบริเวณ แถว ในทรงพุ่มอีกเล็กน้อยนะครับอีกเล็กน้อยเนาะเพราะมันก็จะมีรากอยู่แถวๆนี้แค่นี้เองจบนะครับเป็นอันว่าเสร็จหนึ่งต้นมาดูต้นต่อไปดูต้นทุเรียนของผมเป็นไงฮะ ดูต้นทุเรียนไปด้วยนะ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูสัก กี่ต้นเนี่ยสัก3ต้นเนาะท่านผู้ชมเห็นไหมครับใส่แบบนี้นะ บริเวณรอบทรงพุ่มนะ อย่างนี้เลยผมวิธีผมเป็นแบบนี้เองเนี่ยไม่รู้ท่านผู้ชมใส่ปุ๋ยแบบไหนกันนะแต่ผมใส่แบบนี้นะครับ ก็คือโรยไปให้ทั่วรอบตรงพุ่มจากนั้นก็โรยไปข้างในนิดนึง เพราะมันจะมีรากอยู่แถวๆนี้หน่อยนึงนะครับ ก็เสร็จต้นที่2เนี่ยครับ ก็สังเกตเนาะเวลาใส่ไปมันจะมีทั้งปุ๋ย เม็ดสีฟ้ากับสีดำเห็นไหมครับ เม็ดสีฟ้าเนี่ยต้นทุเรียนจะดึงเอาไปใช้ได้ทันทีเลยนะครับถ้าสีดำเนี่ยจะค่อยๆดึงเอาไปใช้อย่างช้าๆนะครับเนาะ มาดูต้นต่อไปต้นนี้ นี่ ต้นนี้กำลังแตกยอดอย่างงามเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับแล้วก็ข้างในนิดหน่อย โอเคมาดูต้นนี้ต้นหนึ่งครับ เป็นไงนะครับต้นทุเรียนของผมลองดูนะครับเป็นไง เรียบร้อยนะครับต้น ที่ได้แล้วต้นที่4นะครับที่ผมใส่ให้ดูนะครับ โอเคนะครับ มันเหลืออีกนิดนึงนะครับมันน่าจะใส่ไม่พอผมต้องไปผสมต่อเนี่ยมันจะหมดละ เพราะอะไรที่ใส่ไม่พอเพราะมันยังเหลืออีกเดี๋ยวพาไปดูเนี่ยอีก 2-3 ต้นนะต้นเล็กจะใส่ต้นเล็กเนี่ยน่าจะพอ มาใส่ต้นเล็กก่อน ต้นเล็กนี่ประมาณ2กำมือนะ เพราะต้นไม่ได้โตมากนะครับอายุประมาณไม่กี่เดือนเอง เรียบร้อยนะครับทีนี้ก็จะใส่ต้นใหญ่ต่อเห็นไหม ก็จะมีเดี๋ยวจะมาใส่ต้นนี้นะครับ ใส่ต้นนี้นะครับแล้วก็จะใส่ต้นนู้นนะครับต้นนี้กำลังแตกยอดเลยโอเคนะครับก็น่าจะประมาณนี้แล้วกัน เนาะสำหรับ ปุ๋ยสูตรเร่งโตนะครับ ที่ผมเอามาแนะนำเนาะมันก็จะมีด้วยกันอยู่2สูตรนะครับก็คือสูตร633เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับแล้วก็ สูตรเสมอเป็นสูตร2577นะครับเนาะพอดีวันนี้ เช้าๆเนี่ยผม กำลังจะอยากจะใส่ปุ๋ยพอดีนะครับมันถึงครบรอบเวลาใส่ด้วยก็เลยมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็เดี๋ยวหลังจบคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปผสมต่อนะครับเอามาใส่ต้นที่เหลือๆให้มันครบทุกต้นนะครับเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับเนาะและถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเอาไปปรับใช้ได้จริงก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับหรือเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกับผมหน่อยนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะก็อยากให้ท่านผู้ชมลองฝากติดตามให้ดูนะครับก็จะพยายามเอาเทคนิคนะครับดีๆนะครับเกี่ยวกับการดูแลต้นทุเรียนนะครับมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมเพราะอยากให้ท่านผู้ชม ปลูกทุเรียนและมีไว้กินเองนะครับเนาะลองปลูกกันดูนะใครไม่เคยปลูกนะครับใครมาดูใหม่ไม่เคยปลูกนะครับ ก็ลองปลูกดูนะครับสัก 1-2 ต้นดูเนาะลองดูแลเขาดูนะครับเราอาจจะปลูกได้ก็ได้ถ้าเกิดเรามีความรู้ในเรื่องทุเรียนอย่างถูกต้องนะครับเนาะโอเคนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ